สวัสดีนักเรียนเกรดสามทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ teacher ชื่อ teacher ธัญธร อิทธิบุลเศรษฐ์เป็นประจำชั้นเกรดสามนะคะ นักเรียนมาดูว่ารายวิชาที่นักเรียนจะต้องเรียนกับ teacher มีวิชาอะไรบ้างนะคะ
รายวิชาที่ teacher ทำการสอนนะคะ ของระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สาม ก็คือ แรกนะคะก็คือวิชาภาษาไทยค่ะ เราจะใช้ทั้งหมด สี่ เล่มค่ะ เล่มแรกนะคะคือหนังสือเรียนรายวิชาพื้นฐานภาษาไทย ชุดภาษาเพื่อชีวิต ภาษาพาทีค่ะ เล่มถัดไปคือหนังสือเรียนรายวิชาพื้นฐานภาษาไทย ชุดภาษาเพื่อชีวิต วรรณคดีลำนำค่ะ เราจะใช้ควบคู่กันเพื่อทำแบบฝึกหัดในเล่มถัดไปค่ะ ซึ่งเล่มนี้นะคะก็คือแบบฝึกหัดรายวิชาพื้นฐานภาษาไทย ชุดภาษาเพื่อชีวิต ทักษะภาษานั่นเองค่ะ และอีกหนึ่งเล่มนะคะก็คือหนังสือดารุณค่ะ หนังสือดารุณนะคะจะมีไว้สำหรับเพื่อฝึกอ่านและเรียนรู้เรื่องราวในหนังสือเล่มนั้นค่ะ วิชาต่อไปนะคะ วิชาที่สองคือวิชาคณิตศาสตร์ค่ะ วิชาคณิตศาสตร์นะคะ เราจะใช้ทั้งหมด สี่ เล่มด้วยกัน มีหนังสือแบบเรียน สอง เล่ม และหนังสือแบบฝึกหัดอีก สอง เล่มค่ะ เล่มแรกนะคะ คือหนังสือเรียนรายวิชาพื้นฐานคณิตศาสตร์เล่มที่หนึ่ง เล่มถัดไปคือแบบฝึกหัดรายวิชาพื้นฐานคณิตศาสตร์เล่มที่หนึ่งค่ะ จะใช้ควบคู่กับหนังสือเรียนรายวิชาพื้นฐานคณิตศาสตร์เล่มที่หนึ่งนะคะ ไปนะคะจะเป็นหนังสือเรียนรายวิชาพื้นฐานคณิตศาสตร์เล่มสองค่ะ เราจะใช้ควบคู่กับแบบฝึกหัดรายวิชาพื้นฐานคณิตศาสตร์เล่มสองเช่นกันค่ะ วิชาที่สามที่ teacher สอนนะคะก็คือวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีค่ะ เราจะใช้เรียนหนึ่งเล่มนี้นะคะ ที่สี่นะคะที่ teacher สอนก็คือ วิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมค่ะ เราจะใช้หนังสือเรียนรายวิชาพื้นฐานหนังสือสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมนะคะ จะสอนศาสนาศีลธรรม จริยธรรม หน้าที่พลเมือง วัฒนธรรม และการดำเนินชีวิตในสังคม เศรษฐศาสตร์ และภูมิศาสตร์ค่ะ ที่ห้าค่ะคือวิชาประวัติศาสตร์ค่ะ เราจะใช้หนังสือเรียนรายวิชาพื้นฐานประวัติศาสตร์ ซึ่งอยู่ในกลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมค่ะ ไปนะคะที่ teacher สอนคือวิชาที่หกค่ะ คือวิชาการงานอาชีพ เราจะใช้หนังสือเรียนรายวิชาพื้นฐานการงานอาชีพนะคะ เป็นกลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพค่ะ และวิชาสุดท้ายนะคะ คือวิชาที่เจ็ดค่ะ เป็นวิชาที่ teacher สอนเหมือนกันนะคะ ก็คือหน้าที่พลเมืองค่ะ เป็นวิชาที่ไม่มีหนังสือนะคะ แต่ว่านักเรียนสามารถเรียนรู้ในชีวิตประจำวัน เรียนรู้เกี่ยวกับการใช้ชีวิต เกี่ยวกับการเป็นคนดีของสังคมนะคะ ซึ่งเป็นวิชาที่อยู่ในกลุ่มสาระการเรียนรู้ สังคมศึกษา ศาสนา และวัฒนธรรมค่ะ teacher จะมีใบความรู้ให้นักเรียนนะคะ
หลังจากที่นักเรียนได้ทราบว่าระดับชั้นเกรดสามได้เรียนวิชาอะไรกันบ้าง ครั้งต่อไปนะคะเราก็จะมาทราบว่าเราเรียนเรื่องอะไรกันบ้างในแต่ละวิชานะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย